เปิดบ้านของหนุ่มวีวีรภาพยอมทนมานานถึง สิบสอง ปีค่ะ ต้องบอกว่าวีวีรภาพพระเอกหนุ่มสุดหล่อขวัญใจสาวๆยุค เก้าสิบ แจ้งเกิดจากผลงานละคร นอกจากละครจะโด่งดังในยุคนั้นแล้วยังมีแจ้งเกิดจากทั้งคู่ที่ล่าสุดหนุ่มวีขอพาแฟนคลับย้อนอดีตค่ะ เล่าเรื่องราวเมื่อครั้งที่เขาเนี่ยเข้าวงการแรกๆต้องผ่านอะไรมาบ้าง กลายเป็นพระเอกแถวหน้าทุกวันนี้ก็สู้มาเยอะเหมือนกันโดยเจ้าตัวบอกย้อนกลับไปผมเซ็นสัญญากับช่องตอนอายุ สิบเก้า ตอนนั้นเนี่ยก็คือยังงงกับการปรับตัวแล้วก็ผลงานเรื่องแรกในชีวิตรับบทเป็นพระเอกเลยกว่าจะรู้เดียงสาออกอากาศปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ตอนนั้นยอมรับเลยว่าเคยท้อถึงขั้นแอบร้องไห้ในห้องน้ำนะ แถมยังต้องเรียนการแสดงในกองถ่าย ไม่มีความพร้อมใดๆ จนจะบอกกับที่บ้านว่างานแสดงเนี่ยคงไปไม่รอดแล้วแหละ ไม่เหมาะกับเราแต่มาถึงจุดเปลี่ยนผมก็สู้และผมก็ผ่านมาได้และเป็นพระเอกละครเรื่อยๆ อีกหลายสิบเรื่อง ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เขาถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะพาไปดูบ้านที่เจ้าตัวออกมาโพสต์ว่าตั้งใจซื้อเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรง เป็นบ้านหลังที่ผ่อนบ้านหมดได้โฉนดเป็นที่เรียบร้อย สิบสอง ปีที่รอคอย เป็นเรือนหอรอรักแต่งงานกับภรรยาในอนาคตแทนจะเป็นอย่างไรกับเรือนหอหลังนี้มาติดตามรับชมกันค่ะ